สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้เราผมก็กำลังจะเดินทางนะครับ ไปที่นะครับช้างอารีนานะครับ วันนี้ บุรีรัมย์พบกับพลังกาญจน์นะครับ จะเป็นยังไงต้องติดตามชมนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึง ที่พักนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเรียบร้อยนะครับ รอเวลาประมาณ5 โมงนะครับ ตอนนี้ก็กี่โมงครับ4 โมงนะครับ ประมาณ5 โมงนะครับ รอ เมย์แป๊บหนึ่งนะครับ รอเราไปพร้อมกัน นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมา บ๊ายบายครับจะเจอกันครับ
และผู้เล่นหมายเลข 27 พิชวัฒน์สุขจิตธรรมกุลออก ส่งผู้เล่นหมายเลข 5 ธีรทรบุญมาทันลงเล่นแทน ผู้เล่นที่ทำประตูให้กับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์เสียงมาดังๆให้กับผู้เล่นหมายเลข 32 โรเบิร์ตซู บุรีรัมย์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  พวกเรามาเชียร์ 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 ผู้เล่นที่ทำประตูให้กับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์เสียงมาดังๆให้กับผู้เล่นหมายเลข 15 กัปตันทีมนฤบดินทร์บุรีรัมย์ ฝูงต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันครับ2นัดต่อไปครับที่
ไปครับบุรีรัมย์3-1นะครับมันมากเลยครับเกมนี้ใช่ไหมครับ เราจะไปไหนต่อครับไปตีน้อยครับ
หาข้าวกินค่ะ
กินข้าวครับ เรียบร้อยครับ ยิมครับ กลับที่พักครับนอนครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ บ๊ายบาย เรียบร้อยครับ เดินทางกลับบ้าน บุรีรัมย์นะครับ ชนะ 3-1ครับผม ใช่ไหม
ใช่
เสียงแหบเลยครับ ตะโกนเชียร์บุรีรัมย์ตะโกนเชียร์บุรีรัมย์ <laughs> กุญแจมาคืนครับ
ถ้าไม่ลืมของเลยนะคะ
เรียบร้อยใช่ไหม ชึบ เจอกันใหม่นัดหน้านะครับ ถ้าว่างผมก็ จะมาดูอีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย